น้องๆที่จบป.ตรีแล้วนะครับ ฟังทางนี้ครับ ถ้าน้องสนใจอยากจะเรียนคณะแพทย์นะครับ น้องสามารถทำได้ฮะ เพียงแค่น้องเนี่ยเลือกสถาบันที่น้องต้องการ และน้องดูคุณสมบัติที่สำคัญที่เขากำหนดไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มสว ครับน้อง ตอนนี้เขาเปิดแพทย์นะ แล้วก็เป็นแพทย์หลักสูตรเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นนะครับน้อง เพียงแค่น้องเนี่ยมีคุณสมบัตินะครับ จบป.ตรีในสาขาอย่างเช่น วิทยาศาสตร์นะครับ สาขาวิทย์สุขภาพนะครับ หรือว่าชีวการแพทย์นะฮะ โดยที่มีคะแนน จี แพค เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สามจุดห้า เป็นต้นไปครับ และอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีเนี่ยน้องก็สามารถที่จะมายื่นสมัครแพทย์อีกหนึ่งปริญญาได้ครับ โดยที่น้องเนี่ยก็ต้องไปดูเงื่อนไขต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งผลงาน portfolio คะแนน ไอ เอล นะครับที่มากกว่า ห้าจุดศูนย์ นะครับ หรือ TOEFL ที่มากกว่า หกสิบห้า นะครับ โดยการสัมภาษณ์เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบ เอ็ม เอ็ม ไอ ด้วย อันนี้สำหรับคนที่สนใจมสว นะครับ และนอกจากมสว ครับน้องก็ยังมีส่วนที่เป็นของมหิดลครับ ไม่ว่าจะเป็นศิริราชหรือว่ารามาครับ อย่างศิริราชนะครับเขาก็มีส่วนที่รับเด็กที่จบป.ตรีเนี่ยอยู่ในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่น้องมี จี แพค นะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยมากกว่า สามจุดสองห้า มีคะแนนภาษาอังกฤษอย่าง ไอ เอล นะครับที่ไม่ต่ำกว่า หกจุดห้า ครับ แล้วก็สามารถที่จะยื่นได้ฮะ สำหรับศิริราชนะครับ และนอกจากศิริราชนะครับน้องปีเนี้ยพิเศษสำหรับเด็ก หกเก้า ฮะมีมนครับเขาก็เปิดรับเด็กที่จบป.ตรีนะครับในบางสาขานะในโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทนะครับน้อง โดยที่เงื่อนไขก็คือว่าน้องจะต้องเคยทำงานทางด้านสาธารณสุขเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า สอง ปีครับ และนอกจากนั้นก็เป็นพื้นฐานครับไม่ว่าจะเป็นคะแนน จี แพค ที่ต้องเป็นไปตามเกณฑ์นะครับคะแนน ที แพท Alevel การสอบสัมภาษณ์นะครับหรือการทำแฟ้มผลงานเนี่ยก็เป็นเงื่อนไขในการยื่นคณะแพทย์นะครับของมนด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากมนครับก็มีใกล้ๆกันฮะมหาวิทยาลัยพะเยาครับก็เป็นโครงการเดียวกันครับผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทนะครับก็รับเด็กจบป.ตรีในสายวิทยาศาสตร์นะครับสายสุขภาพ จี แพค ต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า ครับแต่ว่าอาจจะรับไม่เยอะฮะรับประมาณ ยี่สิบ ที่นั่งเท่านั้นเองครับสำหรับมพะเยานะฮะแล้วก็ปิดท้ายครับตัวที่ ห้า อันนี้มาฝากนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเรียนอินเตอร์ครับก็มีแพทย์จุฬาอินเตอร์ครับก็สามารถรับเด็กที่จบป.ตรีเช่นเดียวกันนะครับโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเรื่องเกรดเฉลี่ยขั้นต่ำด้วยนะฮะแต่ต้องมีคะแนน TOEFL เนี่ยมากกว่า แปดสิบห้า นะครับหรือ ไอ เอล เนี่ยที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ด นะครับแล้วก็ต้องมีผลการสอบ เอ็ม แคท นะฮะแล้วก็มีพวก portfolio นะฮะเป็นพวก Statement of Proposal นะฮะหรือจดหมายรับรองก็อย่างน้อย สอง ฉบับจากมหาวิทยาลัยนะฮะสองตัวนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการยื่นแพทย์จุฬาอินเตอร์สำหรับเด็กที่จบป.ตรีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เฟนก็เอามาฝากสัก ห้า ที่ฮะซึ่งเป็นโอกาสสำหรับน้องๆที่จบป.ตรีแล้วแต่อยากเรียนแพทย์ครับ